สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะทั้งเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยแล้วก็ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ ยังไงก่อนอื่นวีน่าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe นะคะ รวมถึงเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามาถามคำถามนะคะ ยังไงวีน่าก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริงค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่ากินอะไรก่อนออกกำลังกายนะคะ ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถลดน้ำหนักได้เร็ว แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยไม่หย่อนยานนะคะ คือลดน้ำหนักแล้วก็กระชับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ และสิ่งที่วีน่าพูดถึงผิวกระชับไม่หย่อนยานก็คือเพื่อนๆจะต้องลดน้ำหนักไปพร้อมๆกับการที่เราจะสร้างกล้ามเนื้อนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมจะต้องสร้างกล้ามเนื้อนะคะ เพราะว่าการสร้างกล้ามเนื้อจะช่วยให้ร่างกายของเพื่อนๆเนี่ยเผาผลาญไขมันนะคะ ได้เร็วขึ้นหลายๆเท่าเลยค่ะ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมคะ คนที่มีกล้ามเนื้อเยอะนะคะ เวลาเขาออกไปกินอะไรเนี่ยเขาจะกินอะไรก็ได้ทำไมเฮ้ยพวกนี้ไม่อ้วนขึ้นทำไมแบบว่าน้ำหนักไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าคนที่มีกล้ามเนื้อเนี่ยการเผาผลาญพลังงานของเขาจะเร็วกว่าคนที่มีแค่ไขมันเยอะๆนะคะ แม้กระทั่งอยู่บ้านเฉยๆนะคะ หรือว่านั่งดูทีวีอยู่นะคะ คนที่มีกล้ามเนื้อเยอะเนี่ยร่างกายเขาก็จะเผาผลาญไขมันอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่บอกว่าเพื่อนๆจะต้องสร้างกล้ามเนื้อไปพร้อมๆกับการลดน้ำหนัก เพราะว่าการลดน้ำหนักจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยผิวหนังหย่อนยานนะคะ ไม่กระชับแล้วก็จะมีปัญหาโรคแตกตามมาอีกนะคะ ซึ่งจะมีอะไรส่วนเกินนะคะ อาจจะต้องไปศัลยกรรมหรือว่าไปทำอะไรอีกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เริ่มลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อไปในตัวเนี่ยก็จะทำให้เพื่อนๆนะคะ มีหุ่นที่ฟิตแล้วก็สามารถลดน้ำหนักได้อย่างถาวรเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูพร้อมๆกันนะคะ ว่ากินอะไรก่อนออกกำลังกายนะคะ ที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะลดน้ำหนักได้อย่างถาวรนะคะ โดยที่จะไม่หย่อนยานอีกต่อไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก่อนออกกำลังกาย สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกินอาหารประเภทโปรตีนนะคะ ปริมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กรัมนะคะ เพราะว่าการกินโปรตีนเนี่ยก่อนไปออกกำลังกายนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเรานะคะ สามารถดึงดูด amino acid นะคะ ไปใช้เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ แล้วก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เร็ว รวมถึงเผาผลาญไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ และโปรตีนที่เราพูดถึงนะคะ ก็คือง่ายๆนั่นเองก็คือเป็นโปรตีนจำพวกเนื้อไก่นะคะ คือเนื้อไก่ไม่ติดมันนะคะ ต้องให้เพื่อนๆดูเรื่องนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ไปกินโปรตีนที่แบบเป็นไก่แต่เป็นไก่ติดมันไก่ทอดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นผลเสียตามมาแล้วก็ทำให้เพื่อนๆลดน้ำหนักไม่ได้นะคะ และโปรตีนอีกอย่างหนึ่งที่หาง่ายๆก็คือไข่นั่นเองค่ะ ซึ่งสะดวกและสบายมากเลยใช่ไหมคะ ไข่นี้ที่ไหนก็มีหาได้ง่ายมาก และอย่างต่อไปก็คือเนื้อปลานั่นเองค่ะ ใครชอบปลาแบบไหนนะคะ ก็สามารถที่จะหาทานได้เลยค่ะ และสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศนะคะ หรือว่าคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ คือต้องออกไปทำงานข้างนอกนะคะ ก็สามารถที่จะใช้โปรตีนแบบเป็นผงนะคะ สามารถชงแล้วก็ดื่มก่อนที่จะไปออกกำลังกายนะ ซึ่งโปรตีนชงนะคะ ก็เป็นวิธีที่สะดวกสบายมากเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเกิดใครไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ นอกจากโปรตีนก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปออกกำลังกายนะคะ เพื่อนๆก็ต้องทานอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เพื่อนๆมีพลังงานนะคะ ในขณะที่ออกกำลังกายนะคะ สามารถที่จะ ออกกำลังกายได้นานขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครยกน้ำหนักนะคะ ก็จะทำให้ยกน้ำหนักได้หลายเซตขึ้น แล้วก็สามารถที่จะยกได้หนักขึ้นนะคะ และการทานอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็ให้ทานประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กรัมนะคะ พร้อมกับโปรตีนที่เราเลือกไว้ข้างต้นค่ะ และประเภทของคาร์โบไฮเดรตที่เหมาะกับคนที่ออกกำลังกายประเภทยกน้ำหนักนะคะ หรือว่าเล่นเวทนะคะ หรือว่าคนที่ออกกำลังกายไม่นานประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมงนะคะ วีน่าก็แนะนำให้เพื่อนๆทานข้าวขาวมันฝรั่งแล้วก็กล้วยนะคะ ซึ่งแป้งประเภทนี้นะคะ ก็จะย่อยเร็วแล้วก็ร่างกายสามารถดูดไปใช้งานนะคะ ได้ทันทีนะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่ออกกำลังกายในระยะเวลาสั้นๆนะคะ ส่วนคนที่ออกกำลังกายประเภท cardio นะคะ หรือว่าออกกำลังกายนานๆนะคะ อย่างเช่นการไปวิ่งนะคะ หรือว่าการปั่นจักรยาน หรือแม้กระทั่งการกระโดดเชือกนะคะ แล้วก็การใช้เครื่อง cardio ต่างๆนะคะ ในฟิตเนสนะคะวีน่าก็แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ทานแป้งประเภทที่เป็นข้าวกล้องนะคะ มันหวานแล้วก็รวมถึงข้าวโอ๊ตนะคะ แต่ว่าพวกข้าวโอ๊ตพวกมันฝรั่งเนี่ยก็จะเหมาะมากกว่านะคะกับฝรั่งนะคะ แต่ถ้าเป็นบ้านเรานะคะ ก็สามารถที่จะหาทานข้าวกล้องได้นะคะ และคนที่ออกกำลังกายประเภท cardio นะคะทำไมจะต้องทานแป้งประเภทนี้นะคะ เพราะว่าเพราะแป้งประเภทนี้นะคะจะย่อยช้าๆนะคะ ซึ่งร่างกายเราจะดูดไปใช้งานอย่างช้าๆนะคะ แล้วก็จะเหมาะกับคนที่ออกกำลังกายนานๆนะคะ ซึ่งจะทำไม่ให้เพื่อนๆเหนื่อยนะคะ แล้วก็หลังจากออกกำลังกายนะคะ ก็ยังจะสามารถมีแรงเก็บกักไว้อีก และตอนนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วนะคะ ว่าจะต้องกินอะไรก่อนออกกำลังกายนะคะ เพื่อนๆถึงจะมีหุ่นที่ฟิตไปพร้อมๆกับการลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ากินอะไรหลังออกกำลังกายนะคะวีน่าก็เคยลงคลิปไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้นะคะ เพราะว่าจะมีผลโดยตรงนะคะ แล้วก็จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยลดน้ำหนักได้ช้าหรือเร็ว แล้วก็มีหุ่นที่ฟิตนะคะ ช้าหรือเร็วนั่นเองค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปใช้วิธีนี้ดูนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกวีน่าด้วยนะคะ ว่าผลเป็นยังไงบ้างนะคะทำให้เพื่อนๆมีพลังเยอะขึ้นหรือเปล่าตอนที่ออกกำลังกายนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะเพิ่งเข้ามาดูก็กด subscribe ไปเลยนะคะ เพราะว่าวีน่าจะมีวิดีโอดีๆอย่างนี้มาฝากเพื่อนๆทุกอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่เป็นความรู้ดีๆจากต่างประเทศค่ะ